จอดจอดนี่เลย
มึงรักเมียมากเหรอมึงไม่พาไปหาหมอมึงมาหากูทำไมฮะรักรักเมีย
เฮ้ยมึงจอดเลย อ้าวไอ้เมาปะเนี่ย เฮ้ย คนแบบนี้ก็มีด้วย ไม่มีหรอกภาพเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างเดียวมั้ง จอดจอดนี่เลย ดูดิดูดิดูดิดูมัน พี่จอดชนแฟนผมทำไมพี่ไม่จอดดูหน่อยเหรอ
ชนชนตอนไหนกูชนตอนไหน
อ่ะผมจอดผมจอดซื้อลูกชิ้นอยู่พี่ก็ขับมาเฉี่ยวอ่ะ
ซื้อลูกชิ้นตรงไหนของมึงกูขับกูมาดีๆเนี่ย
ก็หน้าตลาด
ขายของมาเนี่ย
เอาพี่ พี่ผมจอดซื้อลูกชิ้นหน้าตลาดแต่พี่ขับมาชนแฟนผมเนี่ยแฟนผมก็เจ็บพี่มาดูพี่มาดูเนี่ยพี่มาดูเนี่ยแฟนผมก็เฉี่ยวก็เจ็บเนี่ยดูดิอ่ะ
อะไร
พี่เฉี่ยวแฟนผมไง
ไม่เฉี่ยวตอนไหนมึง
พี่เมาปะเนี่ยครับ
ไม่เมา
พี่เฉี่ยวพี่ก็แค่ยอมรับแค่แค่ขอโทษมันแค่นั้นก็จบปะวะหาถ้าพี่คุยดีๆผมก็คุยดีๆด้วย
พูดดีมึงขับรถมามึงด่ากูบ่จอดจอดมึงให้กูจอดไง
โอ้ย
มึงไม่มีอาชีพปะเนี่ย
พี่เมาปะถามจริง
ไม่เมา
แฟนผมก็เจ็บแต่พี่ทำทำตัวอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าผมไปชนแฟนพี่บ้างอะ
ขับรถอย่างมึงเนี่ยมึงใช้ไม่ได้แล้วคันเบลเลอร์เบลล่ามึงไม่หลบรถวะ
ผมจะหลบอะไรผมจอดอยู่
จอดตรงไหนมึง
เอาผมจอดซื้อลูกชิ้นอยู่
ไอ้กูออกมาดิกูไม่เห็นรถสักคันเลย
เอ้า
ฮะ
พี่ตาบอดพี่ขับรถได้ไงวะพี่พี่มีแบบ
ตาบอดลูกกูจะขับมาถึงนี่เหรอมึงบ้าปะเนี่ย
พี่จอดพี่ผมจอดอยู่ดีพี่ขับมาชนแฟนผมอะพี่บ้าเปล่า
โอ้โหมึงรักเมียมากเหรอ
เอาก็รักดิมีใครมีใครมีใครรักป่ะ
มึงรักเมียมากเหรอมึงไม่พาไปหาหมอมึงมาหากูทำไมฮะรักรักเมียมากเหรอ
ตบกูไหม ตบตบกูไหม ตบกูไหม
เอาเลย
เอ้ย เอ้ย ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ไม่ต้องขับรถมึงอ่ะ เธอ เธอนั่งก่อนก็ได้ โทรโทรหาตำรวจเลย พวกเหี้ยยังเอาติดคุก ไม่มีอะไร